คุณผู้ชมครับเพื่อนๆครับ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ คลิปนี้เรามาดู Raven สอง นะครับ Raven ทู Mobile ของเรานี่เองนะครับ จากค่าย Netmarble ครับตัวละครของเราแอดสร้างไว้ตัวละครเดียวนะฮะ นี่ชื่อตามใจฉันนะครับ เป็นตัวละครที่อยู่ในคลาส Death Bringer นะครับ โอเค เข้าไปดูกันเลย อีกาแห่งเวลูเซียนะครับ นี่นะครับเราเข้ามาแล้วที่แอดไปเล่นหลังไมค์มาจากคลิปที่แล้วนะครับ แล้วแอดไปเล่นหลังไมค์มาพักหนึ่งก็ เลเวลตอนนี้ไปที่เลเวลสิบหกนะฮะนี่ เลเวลสิบหกแล้วก็ ตอนนี้ quest ขึ้นมาเต็มเลยนี่นะครับนี่ขึ้นมาเยอะเลยให้ให้เราเลือกทำนะครับ quest เยอะแล้วนะครับ แล้วก็เมนู เมนูอยู่บนนี้นะครับนี่ครับที่มุมบนซ้ายนะครับเอ้ยมุมบนขวาครับขอโทษทีนะมุมบนขวา แล้วก็ เมนูที่อยู่ด้านล่างเนี่ยอันนี้อาจจะเป็น shortcut นะครับ shortcut ซึ่งสามารถที่เราจะลากอุปกรณ์มาวางแล้วก็ แตะเพื่อให้อุปกรณ์เนี่ยทำงานอย่างเร็วทีนี้สองคลิปที่แล้วที่แอด สงสัยว่าทำไมภาพมันเป็นยิบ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 อย่างเงี้ยนะครับเนี่ยมันเบอร์เบอร์ยิบยิบยิบเนี่ยแอดก็เข้าไปพยายามดูแล้วปรากฏว่า เราจะแก้ไขปัญหายิบยิบนี้ได้โดยเข้าไปที่ option นี่นะครับอยู่ล่างสุดนะครับมุมขวาล่างสุดเลยนะฮะนี่ครับ option อยู่มุมขวาล่างสุดเลยนะครับ แตะปั๊บ แล้วก็ไปเลือกที่สภาพแวดล้อมครับอันนี้ก็คือการตั้งค่าเกมนั่นเองเนี่ยฮะตั้งค่าเกมในอย่างอื่นในแอดไม่ได้ไปตั้งอะไรนะครับก็ให้มันเป็น มันเป็นปกติที่เกมตั้งมาให้นะครับเป็น default นะครับแต่แอดจะไปดูตรงนี้ครับสภาพแวดล้อม นะฮะ สภาพแวดล้อมเนี่ยเกมเขาตั้งค่า default มาให้คือตั้งค่าต่ำหมดทุกอย่างเลย ต่ำหมดทุกอย่างเลยนะครับไปลองเลือกให้เป็นปกตินะครับ พอเลือกเป็นปกติแล้วเนี่ย เราก็กดออกไปใช่ไหมครับจะดีขึ้นนะครับความชัดก็จะดีขึ้น นี่นะฮะ อ่าตัวละครเรานี่หันหน้ามาดูหน่อยสิอ่านี่นะครับเห็นไหมครับ ตัวละครก็ยังยังยิบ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 อยู่นะครับเหมือนเป็นการ เป็นการเปลี่ยนเขาเรียกอะไรอ่ะปรับสีปรับอะไรอ่ะเหมือนเหมือนกับเป็น เป็น dot นะฮะเป็น dot เนี่ย การปรับสีเป็นลักษณะเป็น dot เป็นพิกเซลนะครับทีนี้เราไปปรับอีกทีหนึ่งนี่ปกติแล้วใช่ไหมครับ อ่าเราไปปรับเป็น สูงนี่นะครับเป็นสูงนะครับนี่ option ดังกล่าวสูงเกินไปเมื่อเทียบกับอะไรเนี่ย ปรับเป็นสูง เนี่ยเมื่อเทียบกับสเปคอุปกรณ์อาจเกิดปัญหา ประสิทธิภาพลดลงเครื่องร้อนหรือเกมปิดตัวลงอ๋อ โหแสดงว่ามันใช้ กราฟิกการ์ดที่แรงมากเลยนะครับ อาจจะทำให้เครื่องร้อนได้หรือเกมดับเอง นี่ฮะอันนี้คือสูงนะครับ เนี่ยฮะ ก็จะทำให้ดีขึ้นนะครับนี่ดีขึ้นแล้วก็ อีกอันนึงคือสูงสุดเราไปลองกันดูนะครับ สภาพแวดล้อมสูงมากนี่ฮะ option ดังกล่าวสูงเกินไปเมื่อเทียบกับสเปคอุปกรณ์เนี่ย นี่ครับอาจเกิดปัญหาประสิทธิภาพลดลงเครื่องร้อน เนี่ยเหมือนกันเลยฮะหรือเกมปิดตัวลงอย่างผิดปกติได้ โอ้โห เฮ้ยขนาดมี patch หกเนี่ย ยังไม่ได้เลยเหรอประสิทธิภาพยังไม่ได้เหรอแปลว่าเกมเนี้ยเขากินสเปคน่าดูเลยนะเนี่ยต่อไปเป็น quest อะไรเอ่ยเสริมพลังอาวุธ สองครั้งเอาอันนี้ก็แล้วกันนะครับต้องสองครั้งนะ หนึ่ง สองเอาละครับ เสริมพลังอาวุธครับเรียบร้อยเอาละครับก็รับรางวัลไป นะฮะเลเวลเพิ่มขึ้นแล้วครับเป็นเลเวลสิบเจ็ดนะครับคำขอเล็กๆของเกวนอ่าเราไปดูที่ว่าเกวนขออะไร รับรับคำขอของเกวนเลยนี่ครับรับคำขอเจ้านี้เองมาได้เวลาพอดี
얼마 전에 상임 조합
นะ แอดจะข้ามตรงนี้ไปนะครับ แล้วก็คำขอเล็กๆของเกวนก็คือพบคนเร่ขายของ ตอบรับไปเลย ไปเลยไปพบคนเร่ขายของต้องไปจัดการกำจัดผู้โจม ผู้โจมอะไรเนี่ย ผู้จู่โจมโกดคินนะฮะและหาตามหาสิ่งของยี่สิบชิ้นนะครับ นะตามที่ quest กำหนดนะครับยี่สิบชิ้นนี่ นี่นะครับโอเค ตอนนี้ได้เท่าไหร่แล้วได้สิบแล้วนะครับ ได้สิบแล้วนะครับ เอาละในระหว่างที่ตัวละครเรากำลังปฏิบัติตาม quest นี้นะครับ ปฏิบัติภารกิจเราสามารถที่เข้าไปดูเมนูได้นะครับเนี่ยจะไปดูเมนูเรื่องอะไรนี่เสร็จเรียบร้อยนะครับก็ไปหาเกวนอีกนะครับเกวนมีคำขออีกแล้วเว้ยเกวนนี่ขอหลายเรื่องนะสองเรื่องนั้นนะ ฮะก็ไปคุยกับเกวนนะครับ
덕분에 한숨 돌 렸어.
โอเค แอดจะข้ามไปนะฮะข้ามไปก่อน กดเพื่อรับรางวัลอ๋อไปหาเกวนบอกว่าที่ที่ขอไปทำให้เสร็จแล้วนะ นะแล้วก็ไปยังสถานที่รับ quest ต่อไปอันนี้แอดจะไม่ไปแอดจะพาไปดูนี่ก่อนครับ เรามี พวกการ์ดพวกนี้ฮะในกระเป๋าเรานะครับเข้าไปดูนะ เนี่ยพวกการ์ดพวกนี้จะเป็นการ์ดสุ่มเปิด gacha นะครับแต่เป็นรับนั่นนะไม่ใช่รับตัวละครนะเป็นรับ costume นะครับ อันนี้ทั้งหมดนะฮะอันนี้คือดูทั้งหมดในกระเป๋าอันนี้ไปดูพวกอาวุธ อุปกรณ์สวมใส่นะฮะสร้อยแหวนนาฬิกานะครับ อันนี้จะเป็นอ่าเนี่ยอันวันที่สามนี่ครับเบ็ดเตล็ดนี่นะครับ อื่นๆอ่าในอื่นๆก็เป็นเป็นพวกเวทพวกหินเวทอะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็มาดูอันนี้ด้วยกัน อันนี้เบ็ดเตล็ด ที่เห็นแน่ๆเลยก็คืออันนี้คืออะไรเอ่ย ม้วนเวทกลับเมือง อันนี้คืออาศัยวาร์ปนั่นเองนะครับมีอยู่สิบชิ้น อันนี้นะครับอันนี้เป็นกล่องต่างหูหน่วยรบพิเศษเปิดเลย ฟับได้ต่างหูแล้ว หนึ่งชิ้นนะครับลงได้เลยไหมเนี่ย ได้แล้วก็ติดตั้งได้เลยนะครับต่างหูหนึ่งชิ้นลองดูซิ ไหนอะเฮ้ยมาแล้วนี่ไง นี่ฮะต่างหูแห่งราชันนี่ ติดตั้งเลยฟับไปแล้วนะครับอีกหนึ่งชิ้นนะครับ แล้วเราก็ไปดูว่ามีหีบอะไรให้เราเปิดอีก หีบต่อไปกล่องเลือก Heaven Stone ระดับสูงเปิดเลย เฮ้ยเราต้องเลือกอันนี้อันนี้ต้องเลือกอันนี้จะไม่แน่ใจว่าเราจะต้องเลือกชิ้นไหน stone ชิ้นไหนนะเก็บไว้ก่อน อันนี้กล่องเสบียงวัตถุดิบการ craft อย่างไม่ craft นะครับแสดงว่ามีการสร้างอาวุธด้วย กล่องอุปกรณ์เวลูเซียหนึ่งเปิดเลย เอาละครับได้ item เป็นอะไรมาเนี่ย เฮ้ยอันนี้ ได้เป็น ชุดเกราะชุดเกราะอะไรเอ่ย ชุดเกราะคุณภาพแย่อ๋อคุณภาพแย่มาทำอะไรอ้าวไม่เอานะครับ ก็ปล่อยเลย แล้วก็อันนี้คืออะไรเอ่ยอันนี้ยี่สิบ กล่องหินเสริมพลังชั้นหยาบ อันนี้กล่องครับ อันนี้คืออะไรเอ่ยตะกร้าของขวัญของซิก ซิกซี่เอาเปิดเลย นี่นะฮะ เอาละครับได้ชิ้นนี้มาเป็นการ์ดอะไรเอ่ย ใบสุ่มภูตรับใช้ทั่วไปครับได้หนึ่งครั้งเอาเลยรับเลย ภูตรับใช้ครับมาแล้ว อ่า มีการสุ่ม gacha มาให้ดีครับ ภูตรับใช้เอ้ยรูปร่างประหลาด เฮ้ยรูปร่างประหลาด ไคเลนนะครับไคเลนเอาไคแลนไม่ใช่ไคเลน อากาศนี่คืออะไรเอ่ยใบสุ่ม costume ทั่วไปหนึ่งชั้นหนึ่งครั้งเอาแล้ว costume สุ่มเลย เป็น costume ทั่วไปนะครับวิธีการสุ่ม costume ก็จะออกมาเป็นแบบนี้ โอ้อลังการใช้ได้อยู่นะ สุ่มปั๊บ ได้คริสตัลมาหนึ่งชิ้นอ้าวไม่ใช่ ได้เป็น costume มาใหม่นะครับอัศวินพเนจร โอเค costume อัศวินพเนจรเนี่ยบรรลุ collection costume และได้มาอีกสี่ ได้ค่า เอช พี มาอีกสี่นะครับพลังสูงสุดมาอีกสี่สิบหน่วยนะครับ ต่อไปดูต่อไปดูว่าอันนี้คืออะไรเอ่ย ใบสุ่ม costume ระดับสูงสิบเอ็ดครั้งนะครับเอาละแจ๋ว เปิดเลย ปั๊บนี่ฮะ เปิด gacha สุ่ม costume กันเลย เปิดเลยเปิดเลย ปั๊บฟ้าบมาแล้วสิบเอ็ดชิ้นนะครับ มาแล้วสิบเอ็ดชิ้นเห็นไหมครับ มี costume หลายแบบนะนี่หน่วยลาดตระเวน นี่เป็น costume หน่วยลาดตระเวนนี่ใหม่มาใหม่นะครับ นี่ก็มาใหม่นี่ก็หน่วยลาดตระเวน แล้วก็มีพลหอก นักต่อสู้ผู้เฝ้ายามมี costume มาสี่อย่างนะครับ นี่ฮะอ่ะเรียบร้อย ได้พลังโจมตีเวทมาอีกหนึ่งนะครับนี่ คอลเลกชัน costume ครบนะครับ มีอะไรอีกไหม น่าจะหมดแล้วนะในเรื่อง costume อันนี้คืออะไรเอ่ยใบข้างล่างเนี่ยใบสุ่มภูตรับใช้ สุ่มเลย สุ่มมาให้หมดเลยภูตรับใช้มาแล้วครับแหมเป็นดาวหางหล่นมาระเบิดตับ ได้ตัวอะไรเอ่ยเอ้ยตัวนี้ เออตัวนี้พอดูได้ครับ พอดูได้พอดูได้ อีกชิ้นหนึ่งคือใบอะไรเอ่ยใบสุ่มภูตรับใช้ระดับสูงหนึ่งครั้งสุ่มเลยภูตรับใช้ระดับสูงมาเลย ตูมระเบิดมาแล้วอุกาบาตระเบิดกลางท้องฟ้าเลยอ้าวตัวเดิมฟลอเรียนารูปร่างคล้ายๆตัวเดิมครับแต่ว่าน่าจะเป็นระดับสูงนะ หมดยังเอ่ย มีอะไรให้สุ่มอีกไหมอ่ะ น่าจะไม่มีแล้วนี่คืออะไรครับ หินเสริมพลังอาวุธ อันนี้หินเสริมเครื่องป้องกัน อันนี้หมู่บ้านหมู่บ้านลูกกวาดภูตฟักทองหินเติมเวลา เรื่องกิจกรรมนะครับหินเติมเวลาค่า อี เอ็กซ์ พี หุบเขาทาปาน่า นะครับไว้เดี๋ยวไว้แอดไปจัดการที่หลังนะครับ อื่นๆก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับเราไปดูซิว่า costume จะใช้ยังไงไปดูกันนะครับเข้าไปที่เมนูมุมบนขวานะครับ costume นี่ครับ นี่ครับเลือก costume นะครับ นี่ครับแล้วก็เลือกภูตรับใช้ด้วย เลือก costume ก่อนเลย นี่ฮะ costume เยอะมากเลยที่เราได้มานะเลือกเลยครับเราชอบชอบ costume แบบไหนนะครับ อันนี้คือผู้พยากรณ์ผู้เมตตานี่ฮะเนี่ย costume ของเขาเนี่ยก็คือเครื่องแต่งกายหลายแบบ นี่ครับ ชอบแบบไหนเลือกได้เลย อ่าแต่ costume เบื้องต้นเนี่ยจะเป็นชุดประเภทเรียบร้อยนะครับ อ่าอันนี้เริ่มเริ่ม เริ่มจะออกมาโฉบเฉี่ยวนิดหน่อยแล้วนะครับอันนี้เป็น costume ของผู้เฝ้ายามนะครับ โอ้ยามแต่งตัวล้อแหลมจังเลยนะ นี่อย่างนี้จะเฝ้ายามได้ไหมล่ะ จะเรียกโจรไหมนะยามเนี่ย อ่านี่อีกชุดหนึ่งนี้ผู้ขับไล่ปีศาจนะครับอันนี้ก็ อ่าไม่ค่อยล่อแหลมเท่าไหร่ อันนี้ก็จะเป็นชุดมิดชิดนะครับศิษย์ฝึกหัดส่วน costume ที่มันอลังการฮารูฮารามาอยู่ข้างล่างนี่ครับยังเรายังไม่ได้เลยนะครับ costume เนี่ย มายาแห่งห้วงลึก เนี่ยฮะเนี่ย Exodus นี่นะครับ นี่ เรายังไม่ได้นะครับนี่ นี่เหมือนกันเลยเนี่ย costume ชุดหลังๆเนี่ยผู้ลงทัณฑ์แห่งฟากฟ้าเนี่ยต้องเป็นใบ costume สีม่วงนะครับดวงตาแห่งสัจจะโอ้โหอลังการงานสร้าง นี่ฮะ อัศวินแห่งความสิ้นหวัง โอ้โหนี่พามาดู costume เฉยๆครับเนี่ย เป็น costume ที่เราเรายังไม่มีนะฮะหรือจะจะแยกหมวดหมู่ costume ก็อยู่ตามนี้เลยนะครับนี่ นี่ครับ นี่หมวดหมู่หมวดหมู่ costume เทพเจ้านี่ อันนี้เป็น costume สายเทพเจ้าคาเนซิสนะฮะ ดวงตาแห่งสัจจะนี่ นี่โอ้โห อลังการ อลังการนี่สายเทพนะครับสายตำนาน เนี่ยนี่คือสายตำนาน โอ้โห โอ้โห ดีมากเลยนะครับดีมากเลย costume เท่มาก อืมหืม อ่ะปิดหน้าแต่เปิดอย่างอื่นหมดเลย อ่าอันนี้เป็น ลิ้นแห่งคำลวงเพอร์ซิม เออแอดเห็นมีมีตัวละครหลายคนแล้วที่ใช้ costume อันนี้นะครับ นี่ เสียงเรียกแห่งสันติ นี่เออนี่ก็ดีนะราชาความยากไร้ นี่ทาราโฟนี่ เออก็ดูดีฮะก็ดูดีดูดีดูอลังการดีแต่ไม่ ไม่ล่อแหลมเท่าไหร่อันนี้ก็โอเค ผู้ถูกความโกรธกลืนกิน นี่ฮะโอ้โหนี่แดงทั้งตัว อ่าอ่าอันนี้ก็โอเคนะผู้บัญชาการทหารอีกานะครับ นะฮะโอ้ผู้กอบกู้แห่งจุดเริ่มต้นอ่าโอเค นี่ฮะแล้วก็มาวีรชน อันนี้เป็น costume สายวีรชนโอ้ costume เยอะมากครับ costume เยอะมากเลยนี่ฮะห่วงฝัน เดินบนคลื่น แล้วก็หายากนะ costume หายากมาประมาณนี้นะครับ นี่ครับ costume หายากนะครับ นี่ฮะ โอเคเลยนะครับโอ้คุณผู้ชมเพื่อนๆครับถ้าใครชอบประเภท costume สวยๆ อลังอลังก็มาดูได้เลยนะครับเนี่ยจะชอบแบบไหนก็ได้ ระดับสูงก็มีอันนี้ระดับสูงก็เป็นธรรมดามิดชิดนะครับ นี่มิดชิดนะเรียบร้อย แล้วก็ระดับทั่วไป เนี่ยทั่วไปก็ตัวใหญ่ส่วนใหญ่ที่เรามีนะทั่วไปเนี่ย เนี่ยแค่นี้เอง นะครับ นี่ ตอนนี้มีรูปลักษณ์ด้วยนะครับ นี่รูปลักษณ์ อ่า นี่ครับระดับเทพเจ้าก็จะมีรูปลักษณ์แบบนี้ นี่นะฮะ โอเคครับ ก็ ประมาณนี้นะครับผู้ชมครับเพื่อนๆครับหวังว่าจะสนุกกับ Raven ทู นะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ